ครับ
สวัสดีครับนิวนภัสครับ
สวัสดีครับกีตาร์ณัฐพลสิงหาครับ
สวัสดีครับดนแสงวิทยานนท์ครับผม
สวัสดีครับผมนัทภัทรพรนะครับ
ก็คือวันนี้พวกเรามาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างอันนี้เป็นงานเดินพรมครั้งแรกของพวกเราเลยไหม
ใช่ใช่ครับเป็นครั้งแรกเลย
อ่าใช่ครับครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นกันไหม
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นครับ
นิดหน่อยครับ
มีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เออ
ก็แบบว่า ก็แบบถ้าเตรียมตัวก็มีแบบพวกพี่ๆช่วยช่วยเตรียมตัวให้แล้วก็เราก็คอยแบบว่านอนพักผ่อนให้เพียงพอในในการที่จะมาร่วมงานงานนี้เลยครับ
เห็นบรรยากาศงานแบบว่ามีแฟนคลับเยอะเยอะเยอะมากเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆพอเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกแบบว่าอิ่มอิ่มกับการที่ได้เห็นเอ่อแฟนแฟนแฟนคลับครับ
พูดถึงโปรเจกต์ล่าสุดที่เราทำด้วยการเป็นเรียลลิตี้หน่อยแบบมันจะออกมาแนวไหนอะไรยังไง
อ๋อถ้าเรที่มันก็จะเป็น feel แบบหา buddy หาหรือว่าเรียกง่ายๆคือ partner ใช่ครับก็คือ หา partner เพื่อจะ เล่นซีรีส์วายครับ
มันก็คือเป็นโปรเจกต์ในการหาบัด buddy ของแต่ละคู่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ก็คือหกคนหกสามคู่
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้น
ตอนนี้ได้ได้ buddy กันหรือยัง
ยังครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยครับ
วิธีการหา buddy หรือขั้นตอนมันเป็นยังไงอ่ะ
เออตอนนี้อ่า เขาก็ยังไม่ได้แจ้งว่าอะไรยังไงครับแค่รู้ว่า ต้องมีแบบหา buddy คู่แต่ละคู่อะไรแบบนี้
ก็คือมันเหมือนเป็นแต่ละอี
มีภารกิจให้เล่น
พี
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับ ใช่ครับจะมีภารกิจแต่ละภารกิจให้เล่นนะครับแล้วก็คอยแบบว่าทำภารกิจเอ่อร่วมกันใช่ครับ
ก็เหมือนถ้าใครเคมีเข้าเข้ากันสุดก็คือก็จะได้คู่กันมา
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับจะมีแคมเปญแต่ละแคมเปญช่วยเอ่อคอยทำแข่งกันคอยร่วมสนุกกันครับ
ใช่ครับ
แต่ละแต่ละแคมเปญเราพอจะทราบมาบ้างไหมว่าแบบมันดุดันหรือว่าโหดอะไรยังไง
เอ่อตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าแบบมันจะมีแคมเปญอะไรบ้างครับ
ไม่รู้เลย
ใช่ครับแต่ที่รู้ๆก็น่าจะสนุกแน่นอนครับ
มันมีทั้งหมดกี่ อี พี อ่ะ
แปด อี พี ครับผม
แต่ อี พี เสร็จแล้วพอเราได้คู่เสร็จก็คือจะไปต่อยอดเป็นซีรีส์วาย
ใช่ครับคู่ที่ชนะก็จะได้เป็นซีรีส์วายครับผม
ใช่
อันนี้เรียลลิตี้ก็คือเหมือนให้เห็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหรือเปล่า
อืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าก็ต้อง
แล้ว อี พี แรกจะเริ่ม on air ตอนไหน
เอ่อ เมษาครับประมาณเมษา
เมษายนปีหน้า
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือได้ถ่ายอะไรไปบ้างหรือยัง
เอ่อมีถ่ายตัวอย่างไปแล้วครับแล้วก็ ส่วนตัดอ่าส่วนอย่างอื่นก็รอถ่ายปีต้นปีหน้าครับผม
ถ่ายตัวอย่างเป็นยังไงบ้างเนี่ยเล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อยมันโหดขนาดไหนมันเห็นอะไร
โอ้ คือ คือผมอะตื่นแต่ตีสี่เพื่อไปถ่ายตัวอย่างแล้วก็เริ่มถ่ายจริงๆหกโมงเช้าถ่ายเสร็จอีกทีสี่ทุ่มสนุกมากครับแต่มันไม่เหนื่อยเลยนะครับแต่มันสนุกมาก
แต่ละคนต่างที่กันต่างแบบต่างที่ กลับมาเราแบบจูนกันยังไงอ่ะทำความรู้จักกันยังไงเพราะเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นอ่ะผมมาก่อนผมเข้ามาก่อนคนอื่นกับพี่กับพี่นัท ผมก็พยายาม friendly เพื่อให้แบบทุกคนเข้าด้วยกันได้ แต่ก็เป็นไปตามนั้นก็เข้าได้กันได้ครับผม
ก็ผ่านไปด้วยดีใช่ไหม
ใช่ครับใจจอยครับผม
จอย
ใช่ครับ
แล้วเราจะได้ดูตัวอย่างตอนไหนอ่ะ
อ่าตอนนี้ปล่อยตัวอย่างแล้วนะครับผม
ปล่อยทางไหน
เอ้ยเรา
ปล่อยปล่อยปล่อยตัวอย่างไปแล้วครับปล่อยไปเมื่อเมื่อวานครับได้เออสามารถดูได้ที่
เราเรา ใช่เราปล่อยตัวอย่างไปแล้ว ใช่ครับผม
YouTube เลยครับ แล้วก็ช่องทางเอ่อของ yentertainment ได้เลย
ใช่ครับผม
ทุกช่องทางเลยครับ
งั้นเอาฝากหน่อยว่าใครถ้าใครอยากดูตัวอย่างหรือว่าอยากติดตามพวกเราสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
อ่าอ่าขอฝากช่องทางการติดตามนะครับ YouTube yentertainment ครับผมแล้วก็ Instagram yentertainment ครับผม
ใช่ครับ
เรียลิตี้ของเราจะมีชื่อว่าอะไร
อ่า Buddy or
Buddy or Brother
BUDDY or BESTDY
BESTDY ครับ
ครับเออ BESTDY ครับ
Buddy or BESTDY ครับ
แมนบัตตี้ออฟ
เพื่อนรักหรือรักเพื่อนครับ
อ๋อ โอเคค่ะ คนนี้เจอ